ยินดีต้อนรับสู่ลมหายใจแห่งพุทธะ ที่เล่าเรื่องธรรมด้วยถ้อยคำเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งถึงใจ วันนี้เราจะพาคุณเดินทางเข้าสู่เรื่องราวที่ไม่ใช่แค่ตำนาน แต่คือกระจกสะท้อนใจเราเอง
ยุคสมัยของพระมหาปชาบดีโคตมี เสียงแห่งสตรีที่กล้าดังขึ้น ท่ามกลางยุคที่ผู้หญิงไร้ที่ยืนในศาสนา เมื่อย้อนกลับไปกว่า สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว โลกในยุคพุทธกาลนั้นต่างจากโลกปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง อินเดียในยุคนั้นเป็นสังคมที่หยั่งรากลึกในระบบวรรณะ ผู้คนถูกแบ่งชั้นตามกำเนิด และสถานะของเพศก็เป็นอีกเส้นแบ่งที่ชัดเจน ผู้หญิงแม้จะเป็นแม่ เป็นภรรยา เป็นราชินี แต่ในสังคมแล้ว เสียงของพวกเธอมักเบา ไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สิน ไม่มีสิทธิ์ในความรู้ และยิ่งไม่มีสิทธิ์ใดๆทางธรรม พระพุทธศาสนาได้อุบัติขึ้นในบริบทนี้ พระองค์ทรงบังเกิดในแคว้นสักกะ ราชวงศ์ผู้เจริญมั่งคั่งและทรงอิทธิพล ที่เมืองกบิลพัสสุยังเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมเล็กๆ ที่เคร่งในจารีตประเพณี แม้จะมีความเจริญทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณ แต่โลกที่ผู้หญิงจะได้เรียนรู้ธรรมะ หรือเข้าสู่สมณเพศนั้น แทบเป็นไปไม่ได้เลย ท่ามกลางสภาพแวดล้อมเช่นนี้ พระนางมหาปชาบดีโคตมี จึงเติบโตขึ้นในโลกที่ผู้หญิงถูกตีกรอบ แม้จะเป็นถึงพระราชธิดาแห่งโกลิยวงศ์ แม้จะเป็นมเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะ แม้จะเป็นมารดาเลี้ยง ผู้เลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะด้วยหัวใจของแม่แท้ๆ แต่ในฐานะของผู้หญิง นางก็ยังถูกปิดประตูสู่ธรรมะ เช่นเดียวกับหญิงอื่น ผู้หญิงในยุคนั้นจะเข้าสู่วัดได้เฉพาะในฐานะผู้ฟัง ไม่อาจขอบวช ไม่อาจครองจีวร ไม่อาจปฏิบัติธรรม โดยไร้พันธะผูกมัดจากครอบครัวหรือสามี แม้จะมีใจศรัทธาเพียงใด ก็ยังต้องยอมจำนนต่อระบบชายเป็นใหญ่ ในสายตาของสังคม พระพุทธเจ้าทรงปฏิวัติหลายอย่าง แต่แม้กระทั่งพระองค์เองก็ยังไม่เปิดเพศหญิงให้บวชในทันที เพราะพระองค์ทรงเข้าใจว่าการเปิดประตูนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก มันจะสะเทือนต่อระเบียบของสังคม สะเทือนต่อศรัทธาของผู้คน และอาจกระทบถึงอายุของพระศาสนา แต่พระนางมหาปชาบดีโคตมี ไม่ใช่หญิงธรรมดา นางไม่ใช่เพียงผู้มีศรัทธา แต่นางคือผู้กล้าที่พร้อมยืนหยัดต่อหน้าพระพักตร์ของพระบรมศาสดาเพื่อกล่าวประโยคอันเป็นจุดเริ่มต้นของสังฆมณฑลฝ่ายหญิงว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้หญิงผู้มีศรัทธาได้บวชเป็นภิกขุณีเถิด ประโยคเดียวนี้เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ และเบื้องหลังของคำพูดนั้น คือหญิงที่ถูกขีดกรอบด้วยจารีต แต่เลือกที่จะก้าวข้าม ในตอนหน้า ชีวิตส่วนตัวของพระนางมหาปชาบดีโคตมี และจุดเปลี่ยนของชีวิตที่นำพาเธอสู่ธรรม
อี พี สอง ชีวิตส่วนตัวของพระนางมหาปชาบดีโคตมี และจุดเปลี่ยนของชีวิตที่นำพาเธอสู่ธรรม พระนางมหาปชาบดีโคตมี ไม่ได้เป็นเพียงภิกษุณีองค์แรกของพระพุทธศาสนา แต่ก่อนจะมาถึงจุดนั้น ชีวิตของนางได้ผ่านรอยต่อที่ลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความเสียสละ พระนางทรงกำเนิดในราชวงศ์โกลิยะ แห่งเมืองเทวทหะ เป็นพระขนิษฐาของพระนางมายา พระมเหสีแห่งพระเจ้าสุทโธทนะ แห่งแคว้นสักกะ ทั้งสองนางต่างเป็นหญิงสูงศักดิ์ผู้เพียบพร้อมด้วยศีลจริยา ความงาม และปัญญา ในวัยสาว พระนางโคตมีได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสุทโธทนะ ในฐานะมเหสีรอง เคียงคู่กับพี่สาวผู้เป็นมเหสีเอก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตแห่งความอดทน ความเมตตา และการยอมเสียสละ พระนางมายาผู้เป็นพี่สาว ทรงเป็นที่รักของพระเจ้าสุทโธทนะ และทรงเป็นผู้ให้กำเนิดพระสิทธัตถะ แต่หลังจากประสูติเพียงเจ็ดวัน นางก็สิ้นพระชน ปล่อยให้พระกุมารยังไม่ทันรู้จักแม่ กลายเป็นเด็กกำพร้าในวังหลวง ในยามนั้น พระนางมหาปชาบดีโคตมี มิได้ลังเลเลย นางอุ้มเด็กทารกนั้นมาไว้ในอ้อมแขน พร้อมถวายตัวเป็นแม่อย่างแท้จริง พระนางมิได้เพียงให้น้ำนม แต่นางมอบหัวใจของแม่ เลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะด้วยความรัก ความเอาใจใส่ และวินัย เป็นผู้ดูแลทั้งกายและใจ จนเจ้าชายเติบโตอย่างสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจริยา ความรักของพระนางต่อเจ้าชายสิทธัตถะ ไม่ใช่เพียงเพราะหน้าที่ แต่มาจากความผูกพันลึกซึ้ง แม้รู้ว่าไม่ใช่แม่แท้ๆ แต่นางก็ไม่เคยปริปากบ่น นางเฝ้าติดตามทุกก้าวย่างของเจ้าชาย ร่วมยินดีในความสุข และเฝ้าเป็นห่วงในยามที่พระองค์ลังเลในชีวิต แต่แล้ว วันหนึ่ง เจ้าชายสิทธัตถะตัดสินใจออกบรรพชา ละทิ้งทุกสิ่ง ทั้งราชบัลลังก์ พระชายา และพระโอรส เพื่อแสวงหาทางดับทุกข์ หัวใจของพระนางมหาปชาบดีโคตมี แทบสลาย นางเสียบุตรชายที่เลี้ยงมาแต่เล็ก นางเสียสามีที่เคียงข้างมาหลายสิบปี
ในช่วงเวลานั้น โลกของนางทั้งใบเงียบงัน และเมื่อเวลาผ่านไป พระเจ้าสุทโธทนะก็เสด็จสวรรคต ชีวิตของพระนางในวังหลวงยิ่งว่างเปล่า ไม่มีบทบาท ไม่มีหน้าที่ ไม่มีครอบครัวให้ดูแล สิ่งที่เคยยึดเหนี่ยวไว้ในชีวิตก็ค่อยจางหายไป และในความว่างเปล่านั่นเอง เมล็ดพันธุ์แห่งธรรมก็เริ่มแตกหน่อในใจของพระนาง นางเริ่มถามตนเองว่า เกิดมาเพื่ออะไร ชีวิตนี้ยังมีค่าอยู่หรือไม่ หรือว่าทุกสิ่งที่เคยทำมาเป็นเพียงภาพลวงตา จนกระทั่งเมื่อพระพุทธเจ้ากลับมาเยือนเมืองกบิลพัสอีกครั้ง นางจึงได้มีโอกาสฟังธรรมจากโอรสผู้เคยอยู่ในอ้อมแขน นางนั่งฟังอย่างสงบ แต่น้ำตากลับไหล เพราะคำสอนนั้นไม่ใช่คำของลูก แต่คือถ้อยธรรมของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นางเข้าใจในความจริงของชีวิตอย่างลึกซึ้ง และในขณะนั้นเอง จุดเปลี่ยนสำคัญก็เกิดขึ้นในใจของพระนาง นางไม่ได้อยากเพียงเชื่อ แต่นางอยากเดินตามเส้นทางนั้นด้วยตนเอง และเมื่อทุกภาระในโลกถูกปลดเปลื้อง พระนางก็กล้าทูลบวชด้วยถ้อยคำที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ ในตอนหน้า อี พี สาม เมื่อหญิงสูงศักดิ์กล้าทูลบวชต่อพระศาสดา เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่เปลี่ยนศาสนาไปตลอดกาล
เมื่อหญิงสูงศักดิ์กล้าทูลขอบวชต่อพระศาสดา เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่เปลี่ยนศาสนาไปตลอดกาล ในยามที่ผู้หญิงยังไม่มีสิทธิ์บวชในพระพุทธศาสนา ในยุคที่แม้แต่ความศรัทธาก็ยังต้องถูกขังไว้ใต้เงาของเพศ มีหญิงหนึ่ง ลุกขึ้นเดินจากวัง เปลือยเท้าก้าวข้ามขุนเขา เพื่อทูลขอสิทธิ์ในการละโลก เช่นเดียวกับชายทั้งหลาย หลังการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ข่าวของพระองค์แพร่กระจายไปทั่วชมพูทวีป ผู้คนหลั่งไหลมาฟังธรรม ทั้งพราหมณ์ พ่อค้า ราชา ชนชั้นต่ำ ล้วนได้โอกาสสัมผัสธรรมะโดยเสมอภาค เว้นแต่เพศหญิง แม้พระพุทธองค์จะทรงเมตตา แต่ในช่วงแรก พระองค์ยังไม่อนุญาตให้ผู้หญิงบวช อาจด้วยทรงเห็นถึงอุปสรรคทางสังคม อาจด้วยทรงทราบถึงความเปราะบางที่รออยู่ในอนาคต พระองค์จึงทรงนิ่งเฉย แม้จะมีหญิงศรัทธามากมาย แต่พระนางมหาปชาบดีโคตมี ไม่ใช่หญิงธรรมดา นางเป็นราชินี ผู้เคยถวายหัวใจให้โอรสของตน และบัดนี้ นางพร้อมจะถวายทั้งชีวิตแก่พระศาสนา เมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณวัดเชตวันกรุงสาวัตถี พระนางจึงตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต นางถอดเครื่องประดับ ถอดเครื่องทรง นางเปลี่ยนเสื้อผ้าแห่งราชวงศ์ เป็นผ้ายาแห่งบรรพชิต แล้วก้าวเท้าพร้อมด้วยสตรีอีกหลายร้อยชีวิต เดินเท้าจากเมืองกบิลพัส ข้ามแม่น้ำลำธาร ผ่านป่าเขา เพื่อไปเฝ้าพระพุทธองค์ด้วยหัวใจเด็ดเดี่ยว เมื่อถึงวัดเชตวัน พระนางยืนอยู่หน้าประตูด้วยเท้าเปื้อนดุน ผ้าหยาบกร้าน ไม่มีสิ่งใดในตัวที่แสดงความเป็นราชินีอีกต่อไป แต่ดวงตาของนางกลับสว่างด้วยแรงศรัทธา นางทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้สตรีทั้งหลาย ผู้มีศรัทธาในธรรมได้ออกบวชในพระศาสนาเถิด พระองค์นิ่งเฉย พระองค์ทรงปฏิเสธ เป็นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แต่นางไม่ถอย เธอไม่ได้อ้อนวอนด้วยน้ำตา แต่เธอยืนอยู่ในความสงบ ด้วยศรัทธาแน่วแน่ ความเงียบของพระองค์คือบททดสอบ และความนิ่งของนางคือคำตอบ จนในที่สุด พระอานนท์ซึ่งเป็นพระอุปถาก จึงเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ทูลถามด้วยเหตุผล และพระองค์ก็ทรงตรัสตอบว่า ถ้าสตรีเหล่านี้พร้อมจะรักษาพรหมจรรย์ดำรงในธรรมวินัยโดยเคร่งครัด และยอมรับข้อปฏิบัติเพิ่มเติมอีกแปดประการ หรือคณะปิตกา เราจะอนุญาตให้บวชในฐานะภิกขุณีได้ นับแต่นั้นมา ประตูแห่งการบวชสำหรับสตรีจึงถูกเปิดขึ้น พระนางมหาปชาบดีโคตมี คือผู้หญิงคนแรกที่ได้รับการอุปสมบท ไม่ใช่ด้วยการปลงผมเพียงทางร่างกาย แต่เป็นการปลงอัตตาอย่างแท้จริง เธอไม่เพียงได้บวช แต่เธอได้จารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์พระศาสนา ในฐานะมารดาแห่งภิกขุณีสงฆ์ในตอนหน้า episode ที่สี่ เหตุผลที่พระพุทธองค์ทรงยกย่องพระนาง หญิงผู้สมบูรณ์ด้วยศรัทธาและขันติบารมี
อี พี ที่สี่ เหตุผลที่พระพุทธองค์ทรงยกย่องพระนาง หญิงผู้สมบูรณ์ด้วยศรัทธาและขันติบารมี
ในพระธรรมวินัยที่เคร่งครัด ในพระศาสนาที่ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติมากกว่าชาติกำเนิด พระพุทธองค์ไม่เคยทรงยกย่องใครด้วยเพียงชาติตระกูลหรือฐานะ แต่พระองค์ทรงยกย่องพระนางมหาปชาบดีโคตมีว่าเป็นเอตทัคคะในฝ่ายผู้เลิศด้วยความเป็นมารดาแห่งภิกษุณีสงฆ์ และย้ำไว้ชัดเจนในพระไตรปิฎกว่า ไม่มีภิกษุณีรูปใดที่พระองค์ทรงยกย่องได้เท่ากับพระนาง ทำไม หญิงคนหนึ่งที่เคยเป็นราชินีถึงได้รับคำยกย่องอันสูงส่งจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำตอบไม่ได้อยู่ที่พระนางเคยเป็นใคร แต่อยู่ที่พระนางเลือกเป็นใครหลังจากนั้น หลังการบวช พระนางไม่ได้อาศัยบุญบารมีเก่า นางไม่ได้ถือยศฐานะเดิม หรือใช้ความใกล้ชิดกับพระพุทธองค์เป็นข้อได้เปรียบ แต่นางดำเนินชีวิตด้วยความอ่อนน้อม เคร่งครัดในพระวินัยอย่างไม่ลดละ แม้จะมีอายุสูง แม้จะเคยเป็นราชินี แต่นางลุกขึ้นก่อนใคร นั่งภาวนานานกว่าใคร และไม่เคยขอสิทธิพิเศษใดๆ จากการเป็นแม่ของพระพุทธองค์ พระนางเลือกที่จะฝึกตนเหมือนภิกษุณีธรรมดา ซักผ้าเอง เดินบิณฑบาตเอง นั่งวิปัสสนาอย่างเงียบงันในป่าริมวัด ด้วยใจที่แน่วแน่ต่อธรรม ไม่หวั่นไหวต่อความเหนื่อยล้าของร่างกาย ยิ่งไปกว่านั้น พระนางยังทำหน้าที่เป็นผู้นำฝ่ายภิกษุณีสงฆ์ อบรมภิกษุณีรุ่นหลังด้วยความเมตตาและปัญญา แม้หลายคนจะยังไม่เข้าใจธรรมอย่างลึกซึ้ง แม้จะมีข้อขัดแย้งทางวินัยบ้าง แต่นางไม่เคยใช้อำนาจ นางเลือกใช้ขันติบารมีในการสร้างความเปลี่ยนแปลง วันหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า ภิกษุณีรูปใดก็ตามที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ จงรู้ว่าเธอเหล่านั้นอาศัยพระมหาประชาบดีโคตมีเป็นผู้นำทางอยู่ การยกย่องจากพระพุทธเจ้าไม่ใช่เพียงคำชม แต่เป็นเครื่องหมายว่าผู้หญิงคนนี้ได้ผ่านบททดสอบทางใจอย่างแท้จริง นางไม่ใช่เพียงผู้กล้าขอบวช แต่เป็นผู้ปฏิบัติธรรมโดยไม่หวั่นต่อโลกธรรมใดๆ และในบั้นปลายของชีวิต พระนางมหาประชาบดีโคตมี ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมกับภิกษุณีอีกหลายร้อยรูป ก่อนจะกราบลาพระพุทธองค์เพื่อเข้าสู่ปรินิพพานอย่างสงบ ไม่เหลือซากอัตตาใดในใจ คงเหลือเพียงแสงแห่งปัญญาที่ส่องสว่างให้ภิกษุณีรุ่นหลัง ในตอนหน้า อี พี ที่ ห้า ข้อธรรมที่สื่อผ่านชีวิตของพระนาง ความกล้า การปล่อยวาง และชัยชนะเหนืออัตตา
อี พี ห้า ข้อธรรมที่สื่อผ่านชีวิตของพระนาง ความกล้า การปล่อยวาง และชัยชนะเหนืออัตตา หากชีวิตของมนุษย์เปรียบเป็นบทเรียน ชีวิตของพระนางมหาปชาบดีโคตมี ก็คือพระสูตรที่มีลมหายใจ บทเรียนที่ไม่ต้องจดจำเป็นถ้อยคำ แต่สามารถเรียนรู้ได้จากการกระทำที่สะท้อนธรรมะอย่างแจ่มชัด หนึ่ง ข้อธรรมเรื่องศรัทธาเหนือกรอบสังคม ในยุคที่เพศหญิงไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะใกล้พระ พระนางกลับกล้าลุกขึ้นเดินทางไกลเพื่อทูลขอการบวช โดยไม่ใช้อำนาจแห่งความเป็นราชินี แต่ใช้อำนาจแห่งศรัทธาที่มั่นคง ธรรมะข้อนี้สอนให้เห็นว่า การจะเข้าถึงทางธรรมไม่ขึ้นกับเพศหรือฐานะ แต่ขึ้นกับหัวใจที่ศรัทธาอย่างแท้จริง สอง ข้อธรรมเรื่องขันติบารมี พระนางต้องฟังคำปฏิเสธถึงสามครั้งจากพระพุทธเจ้า แต่ไม่ได้โกรธ ไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้เสียใจ นางเพียงยืนอยู่ตรงนั้น เงียบๆ แต่มั่นคง ขันติไม่ใช่แค่ทนเจ็บ ทนเหนื่อย แต่คือการอดทนต่ออารมณ์ที่ปั่นป่วนในใจ จนมันค่อยๆสงบ พระนางจึงเป็นตัวอย่างของผู้มีขันติอย่างกล้าแกร่ง สาม ข้อธรรมเรื่องการวางอัตตา แม้จะเป็นราชินี แม้จะเป็นแม่ของพระพุทธเจ้า แต่พระนางไม่เคยแสดงตัวเป็นผู้วิเศษ หลังบวช พระนางไม่รับการยกเว้น ไม่อ้างสิทธิ์ ไม่ใช้อดีตในการอวดปัจจุบัน นี่คือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ ในยุคที่พวกคนมากมาย ติดอยู่กับคำว่า เราเคยเป็นใคร พระนางเลือกที่จะละอัตตา เพื่อเดินบนเส้นทางอริยมรรคด้วยเท้าเปล่า สี่ ข้อธรรมเรื่องความเป็นแม่แท้ไม่จำกัดด้วยสายเลือด พระนางมิใช่แม่โดยสายเลือด แต่เลี้ยงดูพระสิทธัตถะด้วยใจแม่ ธรรมะข้อนี้สื่อสารได้ลึกซึ้งว่า แม่มิใช่เพียงผู้ให้กำเนิด แต่คือผู้ที่ให้ใจ ให้อภัย ให้ความมั่นคงในทุกช่วงชีวิต แม้วันหนึ่ง ลูกจะกลายเป็นพระพุทธเจ้า พระนางก็ยังเป็นเพียงภิกขุณีผู้หนึ่งที่ขอเดินตามธรรม ไม่ใช่นำธรรม ห้า ข้อธรรมเรื่องธรรมะคือเสรีภาพ การตัดสินใจละทิ้งราชสมบัติ ชื่อเสียง และชีวิตในวังเพื่อเข้าสู่เพศบรรพชิต เป็นการยืนยันว่าธรรมะคือหนทางสู่เสรีภาพ ไม่เพียงเสรีภาพทางร่างกาย แต่คือเสรีภาพทางใจ พระนางไม่ต้องการอำนาจในโลก แต่อยากได้อิสรภาพจากความยึดมั่นทั้งปวง ชีวิตของพระมหาปชาบดีโคตมี จึงมิใช่เพียงเรื่องของหญิงผู้หนึ่งในประวัติศาสตร์ แต่คือเส้นทางของผู้ที่ฝึกตนจนไม่มีตน คือการเปลี่ยนจากแม่ของพระพุทธเจ้า สู่ผู้ปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง
ในตอนหน้า อี พี หก ข้อคิดเพื่อชีวิตปัจจุบัน หญิงผู้กล้าในอดีต กับแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงยุคนี้
อี พี หก ข้อคิดเพื่อชีวิตปัจจุบัน หญิงผู้กล้าในอดีตกับแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงยุคนี้ กว่า สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว มีหญิงคนหนึ่งเดินเท้าเปล่าข้ามภูเขา เพื่อขอโอกาสในการบวช วันนี้เธอกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ยังคงสะเทือนใจคนรุ่นหลัง พระมหาปชาบดีโคตมี ไม่ได้สร้างเพียงบันทึกในพระไตรปิฎก แต่สร้างรากฐานทางจิตวิญญาณที่ผู้หญิงทุกคนสามารถยืนหยัดในความศรัทธาของตนได้ โดยไม่ต้องรอการอนุญาตจากใคร เราได้อะไรจากหญิงคนนี้ในวันที่โลกเปลี่ยนไปแล้ว หนึ่ง กล้าคิด กล้าทำ แม้อยู่ในกรอบที่ใครวางไว้ ในสังคมที่วางกรอบเพศไว้อย่างแข็งแรง พระนางเลือกไม่อยู่ใต้กรอบนั้น ไม่ใช่เพราะแข็งขืน แต่เพราะศรัทธาในธรรมนั้นแข็งแรงกว่า นี่คือบทเรียนให้แก่เราทุกคนว่า หากเชื่อมั่นในคุณค่าแท้ เราสามารถลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงแม้ระบบที่ยิ่งใหญ่ สอง ไม่ใช้อดีตเป็นเครื่องมือในการเรียกร้อง แม้พระนางจะเคยเป็นมเหสี แม้จะเป็นผู้เลี้ยงดูพระพุทธเจ้า แต่นางไม่เคยใช้สิ่งนั้นเรียกร้องสิทธิพิเศษ ชีวิตในธรรมคือการวางอดีตลง เพื่อฝึกใจให้เป็นอิสระจากภาพจำ นี่คือบทเรียนแห่งการวางอัตตาอย่างแท้จริง สาม ความเมตตาที่ไม่ผูกขาด พระนางเป็นผู้นำฝ่ายภิกษุณี แต่ไม่เคยถือว่าตนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ถืออบรมภิกษุณีรุ่นหลังด้วยความเข้าใจ ให้โอกาสผู้ผิด ให้คำแนะนำผู้หลง นี่คือบทเรียนแห่งความเมตตาแบบไร้เงื่อนไข ที่ใครๆก็สามารถนำมาใช้กับครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ศัตรู สี่ ปฏิบัติเพื่อพ้น ไม่ใช่เพื่อเด่น พระนางไม่บวชเพื่อโด่งดัง ไม่เข้าสู่ธรรมเพราะต้องการยกย่อง แต่เพราะเธอเห็นทุกข์ของตน และอยากหลุดพ้นจากมันด้วยตัวเอง นี่คือหลักแห่งการปฏิบัติธรรมด้วยใจจริง ที่เราทุกคนควรกลับมาถามตัวเองเสมอว่า เราทำสิ่งดีๆ เพราะอะไร ห้า ผู้หญิงก็มีสิทธิ์เต็มเปี่ยมในธรรมะ ในยุคที่ผู้หญิงยังคงถูกจำกัดบทบาทในหลายวงการ พระมหาปชาบดีโคตมี คือพยานแห่งความเท่าเทียมในทางธรรม ไม่มีเพศใดที่สูงหรือต่ำกว่ากันในเรื่องของปัญญา ศีล สมาธิ และการหลุดพ้น
หญิงก็สามารถบรรลุธรรม หญิงก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้โลกได้ ไม่ต่างจากภิกษุ ไม่ต่างจากอริยสาวกใด ๆ และนั่นคือสิ่งที่พระนางมหาปชาบดีโคตมีได้ทำ เธอเป็นมากกว่าภิกษุณีคนแรก เธอคือแม่ของภิกษุณีสงฆ์ เธอคือผู้กล้าเดินข้ามเส้นแบ่งของโลก และเธอคือบทเรียนที่ยังไม่จบ แม้เวลาจะล่วงเลยไปหลายพันปี ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางผ่านเรื่องราวของหญิงผู้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์นี้ หากชีวิตของพระนางสัมผัสใจคุณแม้เพียงนิด ขอเพียงคุณเก็บแง่งงำนี้ไว้ในใจ แล้วแบ่งปันต่อให้กับใครสักคนที่อาจกำลังลังเล เพื่อให้ศรัทธาได้เดินทางต่อไป แล้วพบกันใหม่ในชุดเรื่องราวของสตรีผู้ยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนา หญิงที่ไม่ได้โดดเด่นเพราะตำแหน่ง แต่เด่นเพราะจิตใจที่เข้าถึงธรรม
หากเรื่องราวนี้แตะหัวใจคุณแม้เพียงนิด ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ต่อให้ใครสักคนที่คุณรัก แล้วเราจะเดินทางไปด้วยกันในเรื่องเล่าต่อไป